อะไรอยู่ในแตงโม ของว่างดับร้อนแค่ใส่ผงนี้เข้าไปก็หวานเย็นชื่นใจละจ้า ใช้น้ำเปล่า สี่ร้อยมิลลิลิตร ผสมผงวุ้นครึ่งช้อนโต๊ะให้เข้ากันแล้วก็แช่ไว้ให้วุ้นอิ่มตัว
คน
สิบ นาที ระหว่างนี้มาหั่นผลไม้เตรียมไว้เลยได้ตามชอบเลยนะทุกคน
เลือก
แต่ว่าถ้าจะให้สวยให้เลือกแบบหลายสีหน่อย พอครบ สิบ นาทีก็เอาวุ้นที่แช่ไว้มาตั้งไฟต้มให้เดือด พอน้ำเริ่มเดือดก็ใส่น้ำตาลลงไปได้เลย คนให้น้ำตาลละลาย พอเดือดอีกรอบก็ปิดไฟได้เลย เราจะพักน้ำวุ้นที่ได้ให้อุ่นๆก่อนนะทุกคน ตัดก้นแตงโมเพื่อให้ตั้งได้ ผ่าครึ่งไปเลย แล้วก็ตักเอาเนื้อแตงโมออกมานะทุกคน ใช้ช้อนขูดเนื้อแตงโมแล้วก็อย่าลืมเอาเม็ดออกด้วยล่ะ แล้วก็ค่อยๆตักลงไปวางในลูกแตงโม พยายามสลับสีนะทุกคน พอทำจนเสร็จผงวุ้นก็อุ่นพอดี แล้วก็ค่อยๆเทลงไปในลูกแตงโมได้เลยแช่ไว้ในช่องธรรมดาประมาณครึ่งชั่วโมงหรือจนกว่าวุ้นจะเซ็ตตัวนะทุกคน
แช่
พอวุ้นเซ็ตตัวแล้วก็ออกมาตัดกินได้เลย
พอ
เป็นของว่างที่สดชื่นคลายร้อนได้ดีมากๆ อย่าลืมไปทำนะทุกคน